มาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าตามมติคณะรัฐมนตรี สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมติคณะรัฐมนตรี สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กเป็นเวลา สอง เดือน ตั้งแต่ใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนกรกฎาคม ถึงสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย ประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ค่าไฟฟ้าฟรี เก้าสิบ หน่วยแรก กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน เก้าสิบ หน่วย ใช้ไฟฟ้าฟรี ใช้ไฟฟ้าเกิน เก้าสิบ หน่วย ใช้ไฟฟ้าฟรี เก้าสิบ หน่วยแรก และตั้งแต่หน่วยที่ เก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปคิดค่าไฟฟ้าตามปกติ ผู้ใช้ไฟฟ้ากิจการขนาดเล็กประเภท สอง ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ค่าไฟฟ้าฟรี หนึ่งร้อย หน่วยแรก กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อย หน่วย ใช้ไฟฟ้าฟรี ใช้ไฟฟ้าเกิน หนึ่งร้อย หน่วย ใช้ไฟฟ้าฟรี หนึ่งร้อย หน่วยแรก และตั้งแต่หน่วยที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นต้นไป คิดค่าไฟฟ้าตามปกติ ส่วนลดค่าไฟฟ้าผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านพักอาศัยประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสอง ให้คิดค่าไฟฟ้าโดยใช้หน่วยการไฟฟ้าตามใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นฐาน หนึ่ง การใช้ไฟฟ้ารายเดือนน้อยกว่าหรือเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนฐาน ให้คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าจริงในเดือนนั้น สอง การใช้ไฟฟ้ารายเดือนมากกว่าหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนฐาน กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วย หน่วยที่คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยเดือนฐาน กรณีใช้ไฟฟ้ามากกว่า ห้าร้อย หน่วย แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน หน่วย หน่วยที่คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยของเดือนฐาน บวกด้วยร้อยละห้าสิบของหน่วยส่วนที่เกินหน่วยเดือนฐาน สาม ใช้ไฟฟ้ามากกว่า หนึ่งพัน หน่วย หน่วยที่คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยของเดือนฐาน บวกด้วยร้อยละเจ็ดสิบของหน่วยส่วนที่เกิน สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ